ตกมาทั้งคืนยังไม่หยุดเลยฝนเนี่ย คืนก็ถล่มมาตั้งแต่ตี 4 ตกแรงมากคืนตอนตี 4 ก่อนสว่าง เช้ามายังไม่หยุดเลยครับ พอดีเลยตัดต้นไม้แต่งกิ่งต้นโมกหน้าบ้านเสร็จฝนมา ฝนฉ่ำครับ ตกดีจริงๆฝนปีนี้ ฝนฉ่ำฟ้าครับ ตกมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5ยังไม่ยอมหยุดเลย ทำอะไรได้อะไรแบบนี้ ฝนตกตลอดเลย ฝนฉ่ำครับ ฝนฉ่ำ วันนี้ไม่มีแดดแน่ สภาพแบบนี้ น่าจะตกทั้งวันนะครับ น่าจะทั้งวันแหละบรรยากาศแบบนี้ ฝนฉ่ำฟ้าครับพี่น้อง ที่อื่นเป็นยังไงบ้าง ที่นี่ฝนปรอยๆตอนนี้นะครับ แต่เมื่อคืนนี้ตี 4 ตี 5ตกแรงมาก ตกมาเรียกว่าถนนหน้าบ้านนี่น้ำขังเลยแหละ ระบายไม่ทัน ตอนตี 4 ตี 5ก่อนจะสว่าง ตอนนี้ก็ยังพรำๆอยู่นะครับ น่าจะยืดเยื้อแหละ ดูท่าทางแล้ว อันนี้คงจะตกอีกนาน พายุหมุนเหรอครับ พายุหมุนฤดูร้อน กระทบมาถึงกรุงเทพเลย สู้กันไปครับ ชีวิตต้องเดินต่อไป ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหม กินกาแฟแล้วครับ แต่ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เพราะฝนมันตกแบบนี้ ทำอะไรได้ล่ะ นั่งจิบกาแฟแล้วกันครับ ฝนฉ่ำฟ้า มาตอนตี 4 ตี 5เมื่อคืนนะครับ อย่างแรงเลย อันนี้ก็ยังไม่หยุดสภาพท้องฟ้าดิครับ ยังฉ่ำฝนอยู่เลย คงยังไม่หยุดง่ายๆครับวันนี้ สู้สู้กันต่อไปนะทาเคชิ